สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงหนวดในรายการท่องเที่ยวไทยไปกับลุงหนวด
อ้าว ลุงหนวดกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ้อก็กำลังจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสิน้องณเดชน์
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เหรอ อ๋อ ผมเคยได้ยินฮะ การท่องเที่ยวที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่หรือเปล่าครับ
อันนั้นมันก็ถูกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะน้องณเดชน์จริงๆแล้วการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันลึกซึ้งมากกว่านั้น
เออมันเป็นยังไงอะครับลุง ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลุงจะอธิบายให้ฟัง
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันคือการที่รักษาสิ่งแวดล้อมตรงไหนทะเลภูเขา
ฮะ ลุงพูดอะไรอะครับ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เอางี้ลุงจะอธิบายเป็นรูปภาพให้ฟังละกันนึกตามภาพนะจากรูปตาชั่งด้านหนึ่งเป็นคนส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติซึ่งตอนแรกมันก็สมบูรณ์กันแต่พอคนเข้าท่องเที่ยวกันมากๆรีสอร์ทโรงแรมก็งอกเป็นดอกเห็ดทำให้ต้นไม้ก็ลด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 และสุดท้ายสถานที่ท่องเที่ยวของเราก็พังและทรุดโทรมพอตาชั่งพังพังแล้วยังไงพังแล้วก็หนีไปเที่ยวที่ใหม่ๆเพราะคนที่หนีมาเที่ยวที่ใหม่ๆรีสอร์ทโรงแรมก็งอกขึ้นใหม่ธรรมชาติก็ลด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 แล้วยังไงตาชั่งก็พังอีกพังแล้วยังไงพังแล้วก็หนีไปเที่ยวที่ใหม่วนไปไม่มีที่สิ้นสุดจนสุดท้ายจะไม่เหลือสถานที่ท่องเที่ยวใดๆให้เราได้เที่ยวกันอีกน้องณเดชน์ สรุปว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันก็คือการทำให้ตาชั่งสองข้างมันสมดุลกันเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะโอ้โหเข้าใจยังไงน้องณเดชน์สรุปว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มันก็คือการทำให้ตาชั่งสองข้างมันสมดุลกันเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะโอ้โหเข้าใจยังไงน้องณเดชน์
ว้าว เข้าใจง่ายขึ้นเลยฮะลุง น่าสนใจมากด้วย งั้นผมขอไปด้วยคนนะฮะ
โอ้ได้สิ
เย้ งั้นไปกันเลย ฟิว
เดี๋ยวเตรียมของก่อนน้องณเดชน์ก่อนที่เราจะไปไหนเราก็ต้องวางแผนทุกครั้งเข้าใจเปล่า
อ๋อ ได้ฮะ เอาอะไรไปดีนะ iPad iPhone โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต เสื้อผ้าสักสิบห้าชุด แว่นกันแดดสักสี่อัน ครีมกันแดด ชุดว่ายน้ำ น้ำหอม น้ำแร่ โอ้ เอาไปหมดนี่เลยละกัน
เอาไปเยอะขนาดนั้นใครจะแบกให้เอาไปแต่ของจำเป็นก็พอและควรศึกษาแผนที่และเส้นทางก่อนเดินทางทุกครั้งเข้าใจหรือเปล่าล่ะอ่ะเสร็จหรือยังล่ะไปเดินทางกันได้แล้วน้องณเดชน์
โอ้วิวสวยจังฮะ ยอดไปเลย อุ้ยลุง นั่นตัวอะไรอ่ะ จอดรถก่อนฮะ ลุง จอดก่อนจอดก่อน อื นั่นลิงนี่นา น่าสงสารจัง งั้นผมขอทำหน้าที่พระเอกก่อนนะฮะ นี่เจ้าลิง เราเอากล้วยมาฝาก
เจี๊ยบ เราไม่ยอม ดูเจ้าลิงตัวนั้นสิ มันได้กินกล้วย
เราไปแย่งมันมาเลย มันมีคนเอากล้วยมาให้เราก็อยากกิน
แล้วทำไมเราไม่ได้กินกล้วยบ้างล่ะ
ก็เขาไม่เอามาให้เรานี่นา
ในเมื่อมันไม่เอากล้วยมาให้เรา
เราก็ต้องไปแย่งมันมาเลย
ไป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 พวกเรา งั้นไปแย่งกล้วยมันมาเลย
ไปเลยไปเลยไปกันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
น้องณเดชน์หนีแล้วลูกหนีหนีก่อนหนีก่อน
ผมหนีก่อนล่ะ ผมกลัวลิงอ่ะ ไปเอากล้วยมา
ไปเอากล้วยมา
เป็นไงล่ะแบบนี้ไม่เท่เลยนะน้องณเดชน์
โอ้ก็มันน่าสงสารน่ะ ผมเลยแค่อยากให้อาหารมัน ทำไมมันต้องจ้องเราแบบน่ากลัวอย่างนั้นด้วยอ่ะอี
ฟังลุงนะวันที่หนึ่งนักท่องเที่ยวมาสิบคนให้อาหารลิงสิบตัววันที่สองนักท่องเที่ยวมาสิบคนแต่ลิงก็มายี่สิบตัววันที่หนึ่งร้อยนักท่องเที่ยวมาสิบคนแต่ลิงก็ยังทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีกและไม่ยอมหาอาหารกินเองมารออาหารจากคนอย่างเดียวในน้องเดชรู้งี้แล้วเป็นไงล่ะโฮโฮโฮ
ก็ผมไม่เคยรู้นี่ครับ นึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีซะอีก ว้าว ป่าสวยจังเลยฮะลุง ผมว่าเรารีบเข้าไปในป่ากันดีกว่า ผมอยากสัมผัสกับธรรมชาติอย่างเต็มที่ละ
เดี๋ยวก่อนน้องณเดชน์เราต้องอ่านข้อปฏิบัติในการเดินป่าก่อนเพื่อความปลอดภัยของป่าและของตัวเราเอง
ข้อปฏิบัติของนักท่องเที่ยวในการเดินป่า ไม่เก็บหิน ทราย กรวด แร่ ไม่ขีดเขียน แกะสลักต้นไม้ ปิดประกาศหรือโฆษณาใดๆ ไม่นำอาวุธทุกชนิดเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ ไม่ล่าสัตว์ จับสัตว์ หรือจับแมลง ไม่ยิงปืน จุดประทัด วัตถุระเบิด หรือจุดดอกไม้ไฟ ไม่ส่งเสียงอื้อฉาว หรือใช้เครื่องขยายเสียง ไม่เปลี่ยนแปลงป้ายและเครื่องหมายต่างๆของอุทยาน หรือทำเครื่องหมายใดๆเพิ่มเติมจากที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ เชื่อฟังคำสั่งหรือเจ้าหน้าที่และผู้นำทางโดยเคร่งครัด
ว้าว ผมอยากขึ้นไปถึงยอดนั้นแล้วเร็วจังเลยครับลุง มันต้องสวยมากแน่ๆ
เชิญจ้า รับแบกคนขึ้นภู เชิญทางนี้เลยจ้า เชิญเลยจ้า มาเร็วจ้า เชิญเลยจ้า
ลุงลุงนี่ไงชาวบ้าน ผมว่าเราให้เขาแบกเราขึ้นไปบนนั้นดีไหมครับ จะได้เป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับเขาด้วย
น้องณเดชน์อ้อมถ้าเราจะจ้างเขาก็เท่ากับว่าเรากำลังส่งเสริมให้เขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกระดูกพอแก่ตัวเข้าไปเขาจะทำมาหากินยังไงล่ะขึ้นเขาเหมือนฉันนะลูกแถมแบกเราตัวหนักๆอีกอย่างนี้ขาก็พังกันพอดีลุงว่าเรากำลังยังหนุ่มยังแน่นเราเดินขึ้นไปเองดีกว่าน้องณเดชน์มันไม่ได้สำคัญที่ว่าเราจะต้องไปบนยอดภูเขานั่นหรอกบางทีเราอาจจะเจออะไรที่งดงามน่าดูในระหว่างทางที่เราเดินก็เป็นได้ยังไงล่ะ
อีกอย่าง
ขึ้นเขาเหมือนฉันนะลูกแถมแบกเรา
เมื่อเราขึ้นไปถึง เราก็จะภูมิใจที่เราเดินขึ้นไป
เขาเหมือนฉันนะลูกแถมแบกเราตัวหนักยอดภูเขานั้นไงน้องณเดชน์
จนถึง
โอ้ยงั้นผมว่าลุงก็ลงมาเดินเองเถอะครับ ผมหนัก
โอ้ ลุงก็ลืมไป
โห ลุงจะไปไหนน่ะ
อ่าก็จะไปวางแนวปะการังเทียมเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศตามแนวชายฝั่งนะสิน้องณเดชน์จะไปด้วยกันไหมล่ะ
น่าสนใจดีแฮะ ไปไปครับ แต่รอผมแป๊บนึงนะฮะ ขอทาครีมกันแดดก่อน
น้องณเดชน์ยังไม่รู้นะสิว่าการทาครีมกันแดดมันมีสารฟอกสีปะการังทำให้ปะการังตามแนวชายฝั่งมีสีซีดลงและจะตายในที่สุดส่งผลกระทบต่อปลาทำให้ปลาบางชนิดสูญพันธุ์ได้นะสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยว หนึ่งพัน คนต่อวันลงมาเล่นน้ำสารเคมีจากครีมกันแดดก็จะสะสมก็ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ได้
มิน่าทำไมลุงแกถึงแต่งตัวสเต็มยศขนาดนี้
ฮะพูดว่าอะไรน้องณเดชน์
อ๋อ เปล่าครับ โห ตลาดน้ำยามเย็น สวยมากเลยฮะลุง
ที่นี่เขามีหิ่งห้อยให้ดูด้วยนะซึ่งเดี๋ยวนี้หาหิ่งห้อยดูยากมากก็จะมีแต่ที่นี้แหละน้องณเดชน์
จริงดิครับอ้อนั่นมันเรือนี่ เราไปล่องเรือชมกันดีกว่าลุง น่าหนุกมะ
โอ้ยถ้าจะขึ้นเรือยนต์นี่นอกจากจะเป็นมลพิษทางน้ำแล้วยังทำให้น้ำซัดบริเวณริมตลิ่งและสุดท้ายตลิ่งก็พังอีกแน่น้องณเดชน์
โห จริงดิ
ถ้าไม่มีตลิ่งก็จะทำให้ต้นลำพูที่น้อยอยู่แล้วไม่ยึดติดเกาะพอต้นลำพูตายหิ่งห้อยก็ตายต่อไปนี้ก็ไม่มีใครมาเที่ยวเงินจากนักท่องเที่ยวก็ร่อยรอ
ลุง ผมเข้าใจแล้วฮะ ที่ลุงพูดมาทั้งหมดเนี่ย แต่มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
<laughs> เป็นไงล่ะ หมดสภาพเลย
อืมผมเข้าใจแล้วครับ แต่แล้วจะทำให้ผมทำยังไงล่ะ อืม ก็ผมอยากดูหิ่งห้อยนี่นะ ผมก่อนนะฮะ
ได้เลยน้องณเดชน์งั้นก่อนที่เราจะไปดูหิ่งห้อย เราพักกันที่นี่แล้วกัน อ่ะ มา มาลาท่านผู้ชมกันดีกว่า
ครับ วันนี้ผมกับลุงหนวดต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย